สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องวันนี้จะพามาทำกับข้าวค่ะเมนูวันนี้เป็นอาหารจานเดียวนะคะพี่น้องแล้วก็เป็นครั้งแรกของเย้าน้ำค่ะจะพามาทำหอยทอดค่ะพี่น้องสูตรแป้งนิ่มด้วยค่ะเป็นหอยทอดสูตรแป้งนิ่มเพราะว่าอยู่นี่เขาจะกินแบบแป้งแป้งนิ่มๆนะคะแล้วก็เย้าบ่เคยเฮ็ดจ้าเทื่อค่ะเป็นครั้งแรกนะคะเราต้องมีครั้งแรกเสมอค่ะพี่น้องนะคะส่วนผสมต่างๆกับอันนี้คือแป้งแป้งสลับหอยทอดเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะสองช้อนโต๊ะนะคะพี่น้องและอันนี้ก็คือแป้งเท้าอย่างดีเลยค่ะเท้ายายม่อมนะคะพี่น้องหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะอันนี้คือเย่ากะเห็ดชามเดียวก่อนจานเดียวก่อนนะคะพี่น้อง แล้วก็จะมีไข่ไก่นะคะสี่ฟองนี้บ่ได้ใส่เบิดด้วยค่ะเอามาให้เบิ่งซื้อแล้วก็จะมีหอยแมลงภู่ค่ะซื้อแบบเขาแกะแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องนะคะล้างน้ำออกลวกออกอย่างดีค่ะแล้วก็ถั่วงอกค่ะแล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะแล้วก็จะมีน้ำเย็นค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เอาไว้ผสมน้ำเย็นในตู้เย็นเลยด้วยค่ะพี่น้องนะคะมาค่ะก่อนอื่นในยอดสภาพผสมแป้งกันก่อนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถ้วยพลาสติกด้วยค่ะมันค่อยเสบดังนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่แป้งหอยทอดลงไปค่ะ จากนั้นค่ะตามด้วยแป้งเท้าค่ะ ทั้งหมดนี่สามช้อนนะคะสามช้อนโต๊ะแล้วก็เติมน้ำเย็นนะคะ หกช้อนโต๊ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะแล้วก็แถมอีกจักหน่อยนึงเนี่ยเพราะว่าบางเทื่อเยากะน้ำกะแป้งอาจสิแบบว่า พูนเกินไปนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แป้งเท้านะคะพี่น้องมันจะเป็นเม็ดๆนะคะผู้ใดอยากให้มันนุ่มเนียนกว่านี้ก็คือเอาไปกรองกันด้วยค่ะพี่น้องเอาไปกรองให้มัน ให้แป้งเท้ามัน ละเอียดนะคะนี่ค่ะ ใส่ลงไป ส่วนหอยค่ะเวลาเขาสิทอดเราค่อยใส่หอยลงไปในนี้นะคะเพราะว่าหอยมันมีน้ำค่ะหอยแมลงภู่มีน้ำนะคะถ้าเราใส่ลงไปเลยค่ะมันจะทำให้แป้งเราอันนี้ขึ้นกว่าเก่าเพราะว่ามัน ทำให้แป้งเขาใสขึ้นค่ะเพราะว่ามันมีน้ำในตัวหอยนะคะเดี๋ยวก็จะใส่หอยซอสหอยแมลงภู่ลงไป น้ำมันหอยละค่ะเอาง่ายๆนะ ใส่ลงไปกะเอาด้วยค่ะพี่น้องของยอดสกาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วก็คนค่ะ อ่านเอาในหนังสือได้พี่น้องเย้าเย้าบ่เป็นอีหลีเพราะว่าครั้งแรกคือกันแล้วมาเบิ่งกันว่าจะออกหัวออกก้อยนะคะแต่เย้าก็เปิดหนังสือที่เจ้านายเขาซื้อมานะคะอ่านแล้วก็เฮ็ดตามหนังสือบอกค่ะนะคะหลังจากนั้นค่ะเย้าก็สพักไว้ห้านาทีค่ะพี่น้องเราค่อยมาใส่หอยแล้วก็ทอดกันค่ะ พี่น้องหลังจากพักแป้งไว้ห้านาทีค่ะทีนี้เราจะมาใส่หอยกันค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นะคะใส่มากใส่หน่อยแล้วแต่เฮาเลยเด้อค่ะ ครั้งแรกจะใส่หลายๆเนี่ยค่ะพี่น้องนะคะให้เจ้านาย มาลองมึงเราอยากกินหอยทอดอยากก็สิเฮ็ดให้กินค่ะแต่ว่า ก็เป็นครั้งแรกของเย้าคือกันค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอาหอยลงไปเลย มาลองเบิ่งค่ะพี่น้องออกหัวออกไปมาลุ้นกันค่ะนะคะถ้าอ่านในตำรากับบ่คือถ้าลงมือทำเลยค่ะพี่น้องถ้าลงมือทำนี่สิเป็นจังไดมาเบิ่งกันค่ะ นะคะเดี๋ยวทอดแป้งให้สุกก่อนค่ะ คนเฮ็ดกะลุ้นคนเบิ่งกะลุ้นคือกันค่ะพี่น้อง ค่ะกลับลงไปเลย หลังจากนั้นค่ะเย่าก็จะปล่อยไข่ใส่ลงไป ที่จริงมันต้องใส่แต่แต่อยู่ข้างหน้าได้พี่น้องไข่อะแต่ว่า เจ้าย่านแป้งบ่สุกนะคะเพราะว่าเจ้าก็ยังมือใหม่อยู่ค่ะเจ้าก็เลยพลิกแป้งก่อนค่ะแล้วก็ ใส่อย่างนี้ลงไป แบบนี้เลยค่ะ ไข่เราใส่แต่ตอนบ่ทันได้กลับนะคะพี่น้องบ่ทันได้กลับแป้งลงมาค่ะ ถ้าผู้ใดมืออาชีพเพิ่นจะเฮ็ดจังซั่นแต่ว่า ของเย้าถ้าเฮ็ดจังซั่นใดก็คือมืออาชีพแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าของเย้านี่คือทำครั้งแรกเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะเย้าก็จะใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยค่ะ นะคะแล้วก็น้ำส้มนิดนึงค่ะ น้ำส้มกะเอาด้วยค่ะมากๆมากหน่อยค่ะ ของเย้าก็จะประมาณนี้ประมาณครึ่งช้อน หรือหนึ่งช้อนชาประมาณนี้ค่ะแล้วก็เย้าก็จะใส่น้ำตาลลงหน่อยนึงอันนี้คือมักไผ่มักมันด้วยจ้ะ เอาล่ะ ทีนี้เราก็ลงมือ จากนั้นค่ะตามด้วยต้นหอมผักชีโรยลงไปค่ะ เอาละค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องหอยทอดสูตรแป้งนิ่มนะคะพี่น้องเดี๋ยวเย่าชิมมึงก่อนนะคะว่าจะเป็นจังได โอ้พี่น้อง ใส่ได้เลยค่ะตัวแป้งนะคะเดี๋ยวจะให้เบิ่งความนิ่มนี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะนี่แหละสิ่งที่เพิ่นมักเพิ่นต้องการแบบนี้เลยค่ะ อืม อร่อย รสชาติ มีเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆแล้วก็นัวน้อยๆค่ะแต่เวลากินข้าวต้องปรุงรสอีกด้วยค่ะใส่ซอสพริกใส่หยังลงไปนะคะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวย่อเอาใส่จานให้เบิ่งค่ะหอยทอดสูตรแป้งนิ่มอร่อยจริงๆครั้งแรกจริงๆเลยค่ะพี่น้องเฮ็ดมาออก บ่เลยส้มเจ้าของเลยค่ะเฮ็ดได้ประมาณนี้ว่าสุดยอดเลยค่ะพี่น้องแล้วล่ะค่ะพี่น้องหอยทอดสูตรแป้งนิ่มค่ะพี่น้องโอ้โหครั้งแรกของเย่าค่ะเฮ็ดออกมาแบบว่าแซ่บอีหลีค่ะพี่น้องข้อดีของการผสมแป้งนะคะของเขาเจ้าเป๊ะเลยค่ะพี่น้องแป้งหอยทอดสองช้อนโต๊ะแล้วก็แป้งเท้านะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยค่ะแป้งนิ่มนุ่มอร่อยค่ะพี่น้องกินกับซอสพริกนะคะราดลงไปเลยนะคะวิธีการผัดนะคะก็บ่ยุ่งยากเลยค่ะพี่น้องเพราะเฮ็ดเป็นเราก็คิดว่าบ่ยุ่งยากค่ะออกมาสีสันหน้าตาประมาณนี้ค่ะในตัวแป้งเนี่ยก็ผสมหอยซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะผัดถั่วงอกก็ใส่น้ำปลาลงไปแน่ใส่น้ำส้มแน่น้ำตาลแน่ค่ะพี่น้องออกมาโรยด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็มีไข่หอมๆค่ะพี่น้องนะคะ คิดว่าตอนแรกก็คิดว่าเจ้าของสิเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเฮาอ่านแต่ในหนังสือนะคะแต่เวลาลงมือทำนี่ค่ะพี่น้องออกมาแบบนี้เป๊ะเลยเพราะว่าเป็นอย่างคือหูว่าเป๊ะเพราะว่าย่าเคยเห็นเพิ่นซื้อมากินเนี่ยค่ะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะสูตรแป้งนิ่มนะคะเพิ่นจะมีแบบแป้งกรอบนะคะพี่น้องแต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าบ่มักแต่ไหนแต่ไรมาเลยค่ะพี่น้องกินหอยทอดเขาจะกินแบบนี้แต่เราทำไม่เป็นสมัยก่อนนะคะมื้อนี้โอเคแล้วค่ะพี่น้องนะคะมาสิกินนะคะซอสพริกราดไปเลยค่ะพี่น้องแซ่บๆนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะพี่น้องมาจ้ามากินหอยทอดด้วยกันค่ะครั้งแรกที่ทำรับรองว่าต้องมีครั้งต่อไปแน่นอนค่ะอร่อยค่ะ